สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก วันนี้ผมอยากจะมาเรียนหนังสือเพื่อเอาความรู้จุงเบย อยากจะเรียนทั้งประวัติสังคม คณิตเพิ่มเติมพื้นฐาน และก็ภาษาไทย Grammar Lang Math Science Social Reading Writing โอ้โห มาเป็นชุดไม่รู้กี่อันแต่จะตั้งใจและเอาเกรดสี่มาให้แม่ แต่ความฝันจริงๆของผมก็คืออยากเป็นนักร้อง แต่ก่อนจะเป็นนักร้องเรียนให้ฉลาดจ้องให้ดี แล้วก็เอาเกรดสี่มาซะก่อน จำไว้นักเรียน เอาเกรดสี่มาให้ผู้ปกครองชื่นชมก่อน และค่อยทำตามความฝันตามที่ใจตัวเองอยากจะทำ เด็กดี เด็กดี เด็กดีมากเลยจ้า ข้าวเกินเกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป ไปเรียนหนังสือได้แล้วนี่มันแปดโมงแล้วไอ้น้อง แค่มาโรงเรียนวันแรกก็สายซะแล้ว ตอนนี้แทบจะเก้าโมงครึ่งแล้ว ก็มาโรงเรียนถึงประมาณ สิบเอ็ดโมง โอ้ยทีนี้ไม่มาเลยดิจะดีกว่ามา มาทำไม โถโรงเรียน แต่มาทำไมหรอ มาเอาเกรดสี่ กลับบ้านยังไงเล่าเด็กดี เด็กดี เด็กดีต้องตั้งใจเรียน รักครอบครัว ดูแลแม่ ต้องก็ เด็กดี ต้องครอบครัว ต้องดูแลแม่ และก็ รักแม่ด้วย เป็นไงจ้านักเรียน วันนี้เรียนเป็นไงบ้าง ได้ความรู้ไหม วันนี้เหรอครับ ผมได้ความรู้ แต่ความรู้ที่ผมได้เนี่ย คือตื่นให้เร็วกว่านี้หน่อย มันมาสายรู้ตัวไหม แล้ว อื้อ